บัดนี้วันที่ เก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ สิบแปด ที่ข้าพเจ้าปรินเมธาวัชรรัตน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคะโมคะทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเประเตจะคาเม ตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละทะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวะระวะจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนะกาโลอะยัมพะทันตา ธัมมัสสวะนะกะโลอะยัมพะทันตา ธัมมัสสวะนะกาโลอะยัมพะทันตา สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโห อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปตตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิญชิตัง วาพาหัง ปะสาเลยะ ปะสาลิตัง วาพาหัง สัมมิญเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะลาหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สะมาคะตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สะมาทะหังสุง จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตตานิคะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เฉตวา ขีลัง เฉตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเนชา เตจะรันติ สุทธาวิมลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เยเกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสังเทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สะนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สะนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจะโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกะสามิ ยัตถะ ภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสะภิ สัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปะสันนะมะนาวิลา ภีโยปัญจะสะเต ยัตตะวา วะเน กาปิละวัฏเว ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเก สาละเน ละเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมะนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสัพพาบุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัตถาสาวเกสาละเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขา ภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ชหัสชสหัสสาเหมวตา ยักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภีโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรูปาสะติ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสังราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตะรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโรทิสา ทันทัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสะทา มายากุเรนดุเวเรนดุวิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินนุมันดุนิมันดุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชะโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชชกา กัมพลัสสตลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัตถาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสะมิติง วะนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายะสา เต วะนะมัชฌะปัตตา จิตตะลา สุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สัณหาหิวาจาหิ อุปวะหะยันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สะมุทธัง อสุราสิตา ภาตะโร วาสะวะเสเต อิทธิมันโต ยัสสสิโน กาละกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคะสา เวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหะ สะตัญจะภะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามะกา สันไนหิตวา ภะลิงเสนัง ราหุภัททะมุปาคะมุง สะมะโยธานิภัททันเต ภิกขูนัง สะมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคะมุง วะรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เวนดูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทพะลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อะถาคูสหภูเทวา ชลมัคขิสิกขาลิวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อจุตาจะอเนชกา สูเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา <coughs> มานุสามานุสุตตมา ขิดดาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพมานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สุกากะลุมหาอรุณา อาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชา มิสกาจะยสัสสิโน ธนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามากัฏฐกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนวะเยนะอาคัญฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุภัมหมาปะละมัตโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสหะ สนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสพัมหมะโลกานัง มหาพัมหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสทะอิสลาอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอาภิกันเตสินเทเทเวสะพัมหมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสะลังกัตตวานะเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสารเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกะลุงสุตตวะพุทธัสสะสาสนัง วิตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ